ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองลำพูน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองลำพูน ขอนำเสนอข้อมูลเพื่อเข้ารับการพิจารณาคัดเลือกและตัดสินห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ดีเด่น ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองลำพูน ตั้งอยู่ที่ชุมชนสันยางหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ในปีงบประมาณ 2567 มีจำนวนสมาชิก 168 คน รวมมีจำนวนสมาชิกทั้งสิ้น 4,320 คน ห้องสมุดมีการขับเคลื่อนการดำเนินงาน กิจกรรมโครงการห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ ดังนี้ 1. การประชาสัมพันธ์ห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่อง ภายหลังเสร็จสิ้นกิจกรรมที่กำหนดจัด 1-2 ครั้งต่อเดือน มีการประชาสัมพันธ์ในช่องทางและรูปแบบที่หลากหลาย ได้แก่ เฟซบุ๊ก ระบบเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้ การบอกเล่าไปยังคนในครอบครัวและคนในหมู่บ้าน มีการประชาสัมพันธ์ความเป็นมาและความสำคัญของโครงการในรูปแบบป้ายนิทรรศการ มีเทคนิควิธีการประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจ โดยใช้หลักการจัดกิจกรรมที่กระตุ้นให้กลุ่มเป้าหมายมีความสนใจ และใช้วิธีการออกแบบป้ายประชาสัมพันธ์ให้มีสีสันสวยงาม น่าดึงดูดใจ 2. พื้นที่ในการจัดกิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ ห้องสมุดมีการสำรวจพื้นที่ก่อนการจัดทำแผนการให้บริการ โดยสอบถามจากครู กศน.ตำบลที่ทำงานในพื้นที่ หรือผู้รับผิดชอบดูแลสถานที่ รวมทั้งมีการสำรวจพื้นที่จริง และประสานงานกับพนักงานขับรถโมบาย เพื่อประเมินความพร้อมของสถานที่ มีการเลือกพื้นที่จัดกิจกรรมที่มีบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ สะอาดปลอดภัย ความเหมาะสม และสะดวกต่อการเรียนรู้ รวมถึงการให้บริการได้อย่างทั่วถึง และไม่จำกัดการให้บริการอยู่เพียงแค่พื้นที่ที่รับผิดชอบ แต่ยังมีการให้บริการในพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงอีกด้วย 3. การให้บริการและการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ห้องสมุดมีการสำรวจความต้องการของกลุ่มเป้าหมายก่อนการจัดทำแผนการจัด มีการให้บริการสืบค้นความรู้ในรูปแบบที่หลากหลายและทันสมัย โดยใช้ตะกร้าความรู้ รถโมบาย ซึ่งให้บริการหนังสือและสื่อที่น่าสนใจและทันสมัย ให้บริการสืบค้นความรู้ผ่านคอมพิวเตอร์พกพาและสัญญาณ Wi-Fi มีการแนะนำสืบค้นความรู้ผ่านระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ของห้องสมุด มีการจัดบริการที่สะอาด สะดวก รวดเร็ว โดยจัดทำช่องทางการติดต่อที่หลากหลายช่องทาง และได้รับความช่วยเหลือจากครูอาสาสมัคร ครู กศน.ตำบล และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ให้คำแนะนำและอำนวยความสะดวกแก่ผู้รับบริการขณะทำกิจกรรมได้อย่างทั่วถึงและรวดเร็ว มีการให้บริการสื่ออิเล็กทรอนิกส์ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ มีการประเมินผลความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ นอกจากนี้ มีการสรุปผลกิจกรรมรายงานต่อผู้บังคับบัญชาทราบ รายงานผลการจัดกิจกรรมรายไตรมาส รายงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และมีการรายงานผลการจัดกิจกรรมให้สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดลำพูนทราบ 4. ผู้รับบริการและผู้เข้าร่วมกิจกรรม ห้องสมุดได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตามโครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ ในปีงบประมาณ 2566 ถึง 2567 มีผู้รับบริการและผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น 1,435 คน จากเป้าหมาย 360 คน ซึ่งมากกว่าเป้าหมายร้อยละ 25.09 5. ความพึงพอใจต่อการเข้ารับบริการ การเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ จากการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการ ในปีงบประมาณ 2566 และ 2567 มีร้อยละความพึงพอใจต่อการเข้ารับบริการ ร่วมกิจกรรมในภาพรวมทุกด้าน ในระดับมากขึ้นไป มากกว่าร้อยละ 85 6. การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย มีการประสานงาน ส่งเสริมสนับสนุนภาคีเครือข่าย ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ มีการจัดทำระบบฐานข้อมูลภาคีเครือข่ายที่เป็นปัจจุบัน มีหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่หลากหลาย รวมถึงมีการมอบเกียรติบัตรแก่ภาคีเครือข่าย เพื่อยกย่อง ชมเชย เชิดชูหน่วยงานที่สนับสนุน นอกจากนี้ จากการร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ต่างๆ ส่งผลให้ภาคีเครือข่ายเห็นความสำคัญ และมอบเกียรติบัตรเพื่อแสดงถึงความร่วมมือในการทำงาน 7. จุดเด่น ความสำเร็จ ห้องสมุดมีจุดเด่นความสำเร็จในด้านต่างๆ ทั้งด้านตัวเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเป็นทีม มีจิตบริการ และเสียสละเวลานอกราชการในการจัดกิจกรรม โดยยึดความสะดวกของผู้รับบริการ การให้บริการโดยบรรณารักษ์ และบุคลากรสกร ร่วมดำเนินกิจกรรม มีการออกแบบรูปแบบกิจกรรมที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย มีการจัดกิจกรรมที่มีความหลากหลาย นอกจากนี้ บรรณารักษ์ได้นำความรู้ทางเทคโนโลยีสารสนเทศ มาพัฒนาการผลิตสื่อในการนำเสนอความรู้ ทำให้สื่อมีความทันสมัยและน่าสนใจ